สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ มาชมสินค้านะครับ สินค้าเข้าวันนี้นะครับสดๆร้อนๆนะครับสวยๆนะครับ แท่นนะครับผมเป็น Wartech นะครับ 3,600 RMS นะครับผมตัวยาวนะครับ ตัวยาวนะครับ เป็นรุ่นหม้อแปลงนะครับ2ฟิวนะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับสินค้าอยู่มี7แท่นนะครับเข้ามาวันนี้นะครับ ราคาแท่นละ 21,000 บาทนะครับท่านนั้นสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสินค้าเข้าวันนี้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีคลอง3คลองหลวงนะครับด่วนด่วนด่วนนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ0837398945นะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนนะครับที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็มาแลกได้นะครับเป็น Wartech นะครับ 3,600 RMS นะครับ2ฟิวนะครับสวยๆ นะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ ใช้งานน้อยนะครับดูข้างหลังนะครับ ข้างบนแทบไม่มีรอยนะครับสวยจริงๆนะครับ นี่ครับสติกเกอร์ไม่ขาดทุกแท่นนะครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับโทรเข้าสอบถามได้นะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนที่ไม่ใช้งานนะครับ ก็มาแลกได้นะครับอยู่คลอง3คลองหลวงนะครับเผื่อทุกท่านสนใจสินค้าก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับหรือ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ3,600แท่นละ 21,000 บาทก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านด้วยนะครับมีแค่7ท่านเท่านั้นนะครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับด่วนๆนะครับก็เจอไว้อีก ก็จบการนำเสนอนะครับมีแค่2นาทีครับรวดเร็วทันใจนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ